สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เค้าเมาท์ให้เพื่อนฟังว่าไงบ้าง ขอเช็คพลังงานนิดนึงก่อนนะคะ มาดูซิว่าวันนี้จะได้ตัวอักษรอะไรเนาะ ได้ห้าตัวเลย Y C นะคะ R C ตัวสุดท้ายเป็น V นะคะ โอเค มา เราขอเช็คพลังงานของคุณนิดนึงก่อนเนาะ พลังงานของคุณเป็นยังไง อืม พี่ไพ่ให้ทีสามใบเลย ว้าว King of Pentacles <laughs> ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วเนาะ King มาเองเลยนะคะ Four of Swords <gasps> Four เดี๋ยว Four ยังไงเธอ อืม ว้าว พลังงานคือแบบ จึ้งมาก จึ้งมาก คุณเตรียมความพร้อมสำหรับการที่คุณรอใครสักคนเข้ามาในชีวิตเลยนะเนี่ย พร้อม พร้อมแบบว่าคือไม่ใช่พร้อมแบบทำยังไงนะให้เขามารักฉันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่คือพร้อมแบบว่าฉันอยากเจอคนที่ดีในชีวิตอะ ฉันอยากให้ เอ่อ เขามีมาตรฐานมี standard สูงสูงเหมือนกัน ฉะนั้นคุณก็อัปเกรดเลเวลอัปเกรดตัวเองให้มันสูงขึ้น โดยที่คุณไม่ได้สนใจว่า เอ่อ ถ้า ถ้าคนที่เข้ามาค่ะ มันยังไม่ใช่อ่ะ คุณก็จะไม่งอแงนะ คือแบบไม่ได้พยายามจะไขว่คว้าให้ได้ความรักมา แต่มันเป็น energy ของคนที่เซตตัวเองเอาไว้รอความรักที่ดีงามจริงๆอ่ะ คือรอบนี้นะ พูดเลยว่าเตรียมตัวมาขนาดนี้นะ ถ้าได้แบบว่าไม่โอเคอ่ะ รับรองไม่มีทางได้เฉียดเข้ามาใกล้คุณเลยอ่ะ คุณจะต้องแบบไม่แม้แต่จะส่งสายตาให้อ่ะ อืม คือถ้าไม่เตรียมตัวมาปึ๊กปึ๊กแน่นๆจริงๆนะ อย่าหวัง อย่าหวังว่าจะมาทำให้คุณเสียเวลาชีวิตเป็นอันขาดนะคะ เตรียมตัวมาดีจริงเลย แล้วเหมือนกับว่ารอบเนี้ย คือสำหรับคุณเรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องนี้นะ แบบว่า คือเข้ามาแล้วอยากได้เป็นคนในครอบครัว อยากให้เข้ามาแบบถูกต้องด้วยนะ ถ้าเข้ามาแค่แบบฟงแฟนคนคุยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาเลยอ่ะ ไม่รู้จะมีเรื่องพวกนั้นไปทำไมอ่ะ ไม่ได้อยากได้อะไรที่แบบแก้เหงาแก้ขัดอะไรแบบนั้นน่ะ อยากได้ของจริงนะคะ คุณคือตัวจริง คุณก็อยากได้ของจริงเหมือนกัน มา เดี๋ยวเรามาแอบส่องฝั่งเขาบ้างเนาะว่า อุ๊บ ขอโทษค่ะ ขออภัย เขาเมาให้เพื่อนฟังว่าไงบ้าง โห กลัวเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> พลังงานเขากลัวเลยนะ ดุมาก เอาสิ Five of Swords ดุก็สู้นะ เอ้า สู้ด้วยดีมาก มวยถูกคู่นะคะ ดุแค่ไหนก็สู้ อ่ะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่า อ่ะ สามใบก็สามใบ คู่นี้เหมือนตื่นเต้นที่จะได้มาเจอกันใช่ไหม คุณสองคนต่างคนต่างตื่นเต้นเนาะ เขาก็ตื่นเต้น เขาก็ลุ้นเหมือนกัน คุณก็ลุ้น อุ้ย King of Swords อ๋อ Three of Wands เอ่อ Three of Swords นะคะ ขออภัย Eight of Cups โอเค จะเอาอีกใบไหมนี่ ขออีกสักใบแล้วกันเนาะ แอบหยิบอีกสักหนึ่งใบ โอ้ Nine of Cups ค่อยยังชั่ว <sighs> นึกว่าแบบว่าโดนคุณดุจนเตลิดไปแล้ว หาได้กลัวไม่นะคะ คนนี้ คนเนี้ยเขาไปบอกเพื่อนเขาเลยนะ ว่าเขาเจอมวยถูกคู่แล้ว เจอคนที่แบบว่าสามารถรับแรงปะทะของเขาได้นะคะ คือเขาไม่ได้จะมาฟาดฟันอะไรหรอกเนาะ เพียงแต่เขาก็น่าจะมีแบบว่าเป็นคนที่มีบุคลิกภาพอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบไม่ค่อยแบบยังไงอะดูนางก็ละมุนประมาณนึงอะแต่อาจจะเป็นข้อเสียหรือเปล่าเกี่ยวกับคำพูดของเขานะคะ อาจจะแบบตรงมากหรือว่าเป็นคนพูดแบบไม่อ้อมโลกเลยพูดโผงผางอะไรทำนองนี้ ลักษณะคำพูดของเขาอะไม่ใช่ไม่คือไม่ใช่พยายามพูดให้ทำร้ายความรู้สึกของใครนะคะ แต่บางทีบางครั้งอะเหมือนแบบไม่ทันคิดอะซื่อเกินนะคะ แบบมีความซื่อบื้อเอางี้ดีกว่า มีความซื่อบื้ออยู่ในตัวเยอะ นางก็จะกังวลนิดนึงว่า เอ๊ะ ใครจะมาชอบคนแบบเขาอะไรงี้เนาะ แต่พอแบบ เฮ้ย เจอคุณแล้วแบบไม่ได้ ไม่ชอบก็จะทำให้ชอบนะคะ ปล่อย ปล่อยไปไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ไหวนะคะ แบบ คือ เพราะว่า ไพ่ใบแรกคือเขาพร้อมสู้ใช่ไหม คือถ้าเขาพร้อมสู้มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาแบบ มันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เขา แลกมาหรือลงทุนหรือพยายามทำอะไรสักอย่างค่ะ คุณต้องเป็นของที่แบบ มีค่าที่เขาคิดดูสิเขาแบบพร้อมที่จะสู้รบปรบมือ <laughs> มันอะไรจะเกิดก็ไม่รู้นะ จะรบกับใครก็ไม่รู้แหละ แต่คือพร้อมนะคะ พร้อมมาก พร้อมบุกตะลุยไปกับคุณทุกที่ หรือในอีกในแง่หนึ่งอะเราคิดว่าเขาน่าจะไปมาว่าเฮ้ยเออ เจอคนแบบ คล้ายๆกับติดดินอะแบบดูลุยๆดีเนาะ ดูแบบไม่ อะไรอะ ไม่ติดสำอางอะไรทำนองเนี้ย ดูแบบไปไหนไปกันดี ดูแบบ ไม่เรื่องมาก ไม่เรื่องเยอะอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะชอบนะคะ ชอบความเป็นธรรมชาติอะไรของคุณบางอย่าง เอ่อ แล้วก็ไปเมาว่าแบบ น่าจะได้มายากนะ <laughs> น่าจะจีบยากนะคะ คนนี้จีบยากแน่นอนเลยแบบดูแบบหืม standard สูงลิบลิ่วนะคะ เขาก็จะต้องปีนขึ้นไปให้ได้ แต่คือไม่น่ากลัวคือเป็น king ทั้งคู่ อืม king ทั้งคู่ก็คือใกล้ๆกันนั่นแหละ แต่อาจจะแบบจะต้องพยายามปรับตัวอะไรบางอย่างสักนิดสักหนึ่งเนาะ ที่เขาแน่ใจนะ เราว่ามันต้องมีสักแวบอะ ที่คุณอาจจะใช้เวลาด้วยกันหรือทำอะไรสักอย่างอะ มันมันเหมือนมีโมเมนต์หนึ่งอะที่ คุณทำให้เขาลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะ ไม่ใช่ชั่วขณะเยอะเลยแหละ แล้วยิ่งถ้าลึกๆคนคนนี้นะ มีบาดแผลที่เจ็บช้ำและกำใจเกี่ยวกับความรักมานะ คุณคือแบบยาโคตรวิเศษของเขาเลยอะ คือหืม เหมือนกินแล้วหายอะ <laughs> คือเขาไม่ได้จะกินคุณนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะเหมือนยาวิเศษเนาะกินปุ๊บความเจ็บปวดหายเรียบ หายลาบ นางก็เลยเกิดอาการ นี่แหละค่ะ นี่แหละเนาะถึงเป็นเหตุผลที่เขายอมสู้ ยอมยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้คุณมา เหมือนเขาไปบอกเพื่อนบอกเฮ้ยมันเหมือนแบบ แม่งต้อง ไม่ง่ายแน่เลยอะไรอย่างนี้มีอะไรต้องฝ่าฟันเยอะ มีปัญหาเยอะอะไรทำนองนี้แหละ ปัญหาไม่ใช่เขาเขาโกรธที่คุณมีปัญหาอะไรหรอกนะ มันอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างที่แบบคู่คุณไม่ได้เป็น อะไรที่แบบ ลาเวนเดอร์อะไม่ได้อยู่ใน chill หรือว่าแบบโหมดลันลาแลนอะไรทำนองนี้ ดูแบบหืม ต้อง ต้องมีอะไรสักอย่างให้ ให้ได้สู้รบตบมือนะคะ แต่เขายินดียินดีมาก ไม่ได้สนใจไม่ได้กลัว ไม่ได้นอยไม่ได้อะไรสักนิดเลย จริงๆดีใจด้วยซ้ำหรือว่าคุณมีอะไรบางอย่างยังเคลียร์ไม่จบนะ อาจจะแบบ เอ่อติดภารกิจใดๆก็ตาม แต่เขาอะ คือรอเลยนะ ปักหลักรอ ไม่ว่าคุณจะติดการติดงานหรืออะไรสักอย่างที่เคลียร์ยังไม่เสร็จอะ เขารู้ว่า รอแล้วมันคุ้มอะยังไงก็อยากรอ อยากอยู่ตรงนี้แหละ อยากอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆ เขาพยายามที่จะ ส่งสัญญาณให้คุณรู้นะ แต่เราไม่รู้ว่าคุณจะรู้ไหม ดูเหมือนแบบว่า คุณ คุณอยู่ใน โหมดที่แบบ สู้เพื่อการงานชีวิตครอบครัวตัวเองอย่างหนักหน่วงนะคะ เขานี่ หมดทั้งใจหมดทั้งหัวไม่มีอะไรเลย มีเรื่องคุณอย่างเดียว วันๆคิดถึงแต่เรื่องคุณนะคะ คิดจนต้องเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังอะคิดดู อืม มันต้องหาที่ระบาย คงคงตื่นเต้นอะดูนางตื่นเต้นเนาะ ดูเหมือนพูดไม่ถูกเลยเวลาเจอคุณแบบไม่รู้จะ ใช้คำพูดแบบไหนใจก็เต้นแรงผิดจังหวะไปหมดจะเอามือเอาไม้ไปไว้ตรงไหนดีคือ อืม ไม่เคยเจอใครทำให้แบบหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างนี้เลย ตื่นเต้นมากมีความสุขมากนะคะ คือเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่แบบชัดสำหรับเขาเนาะ เขามองเลยว่าแบบ นี่แหละคนนี้แหละที่เขา อยากเอาชนะใจให้ได้ อยากอยู่เคียงบ่าเคียงไหล เวลาเห็นคุณเจอปัญหาแล้วต้องเผชิญคนเดียวก็สงสารเนาะ หรือว่าแบบรับรู้เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ย คือคือเขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนอะไม่ได้อยากเป็นที่ปรึกษา ทั้งนั้นที่คุณอาจจะแบบยังไม่แน่ใจในตัวเขาระวังเขาไว้แค่นั้นก็ได้นะ เธอเธอพักก่อน เธอพิสูจน์ตัวให้ฉันเห็นก่อนเธออย่าเพิ่งกระโดดเข้ามา ฉันอยากได้คนรักก็จริงแต่ฉันขอคัดกรองนิดนึงอะไรทำนองนี้ ดูเขาก็ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับเขานะคะ คุณจะว่ายังไงเนี่ยไม่มีหือไม่มีอือไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาพร้อมสู้อะแต่คือเขาจะไม่สู้คุณนะ ยอมมาก ขนาดตัวเองเป็นคิงนะ ยอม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  ยอม ยอมให้คุณมีอิทธิพล เหนือสิ่งอื่นใด เพราะคุณคือคนสำคัญของเขานะคะ เขาอยากดูแลเขาอยากทนุถนอม เขาอยากเป็นกำลังใจให้ในวันที่แบบคุณเหนื่อยล้าอ่อนแรง เราก็อยากให้คุณเห็นความรักด้วย ความรักที่ดีงามที่คู่ควรสำหรับคุณนะคะ อยู่ตรงนี้ เห็นเขาไหมเขาอยู่ตรงนี้ เขาอยากจะบอกว่างี้เนาะ <laughs> เหมือนแบบมีความนอยนิดนึงอะทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคิงนะ แต่ไม่รู้ทำไมนอย นอยเหมือนแบบ ทำไมฉันไม่เฉิดฉายเหมือนเหมือนเหมือนคุณอะไรอย่างนี้ว่างั้น นางดูมีความกลัว อืม น่าจะแบบโดนมาเยอะ เจ็บมาเหมือนกันนะคะ นางดูมีความกลัวเยอะกว่าคุณเยอะเลย คุณนี่คือแบบ เจ็บก็จริงนะ แต่แบบเก่งกว่า เก่งในเรื่องจัดการเยียวยาตัวเองเขานี่ไม่ได้เลย แต่ได้คุณนี่แหละ ได้คุณเยียวยาหัวใจ เขาเลยแบบกอดอยากกอดขาไว้แน่นเลย ในที่สุดก็เจอแล้วคนที่สามารถชุบชีวิตให้เขามีชีวิตชีวา มีความสุข มีความรู้สึกที่ดี ได้นอนหลับฝันดีสักที ได้ฝันถึงใครสักคน ได้คิดถึงใครสักคน อืม มีความสุขจับใจเลยนะคะ คนนี้ อืม เหมือนคนที่อยู่ในที่มืดมานานเนาะ พอเห็นแสงสว่างมันมีความสุขแบบนี้ค่ะ เข้าใจเลย ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วนี่ก็คือ random คำตอบของ random คลิปนี้ค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย